เอ้าคุณตาทำไมไม่ขึ้นไปบนโคก สวัสดีจ้า หาเบอร์รี่ป่าใหม่เด้อจ้า นู้นคุณตาคุณตาไปทางนู้นแยกกันหาจ้า ย่อ คุณตาบอกเร็วๆเดี๋ยวฝนจะตก คงไม่เหลือให้เราเก็บแล้วแหละคุณตา ป่านี้เราเคยมาเอา อันนี้มัน เขาเรียกว่ามันลากหลาแล้วเนาะ นะขนาดแถวน้ำไหลตกเนี่ย รอยคงจะดกอยู่หรอก แต่ว่ารอยคนเก็บแล้วจ้ะ ถึงบอกว่า มือขยาวสาวได้สาวเอา มันไม่ได้เหลือให้เราเก็บทุกป่าเด้อหายากอยู่เด้อ จะได้เบอร์รี่ก็จะได้เบอร์รี่ทวายด้วยจ้ะทำไมถึงบอกทวายที่มันเป็นที่หลังน่ะจะเป็นแบบนี้ได้หาเล็มเอา คงได้ถือกล้องหาเก็บเอาละจ้ะพี่น้องจ้ะ ถึงบอกว่าแต่ละป่าแต่ละดง ไม่เหมือนกันเด้อ มันจะเหลือไว้ให้เราเล็มอยู่ นิดๆหน่อยๆอุ้ยแต่ตรงนี้พอได้เล็มอยู่พี่น้อง เบอร์รี่ไม่ดกเด้อพี่น้องเด้อ ใช่แบบนี้เอาเด้อวันนี้ ดูกันหลายมุมฉากแล้ว วันนี้ดูแบบนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลุดเฟรมมั่งก็ขอโทษขออภัย ฝนก็จะตก ถึงบอกว่ามันหายากอยู่เด้อ ทำไมถึงมาป่านี้ไปหาหมอจ้ะ ที่ว่าไม่สบายนั่นแหละไปหาหมอ หมอเขาจะนัดไปอีกทีนึง เขาจะนัดเข้าไป เข้าอุโมงค์ เอ้าตรงนี้พอลงเหลือให้เก็บอยู่ ป้าป่าตัวแล้วว่าหันอาลาสไป เนี่ยได้ตั้งกล้องแล้วจ้ะ รอยเขาเก็บไปกินมันจะเหลืออย่างกันนี่แหละ ป่าเก่าป่าเดิมก็ยังเหลือเยอะอยู่เดี๋ยว คลิปหน้าคลิปหลังค่อยไปจ้ะ วันนี้มาธุระไม่ให้เสียเที่ยวเลยแวะมาดู ถ้ามาตั้งแต่เริ่มต้นน่ะป่านนี้ก็ได้เป็น ตักได้เป็น60-70 ถังนะ แต่คนเก็บเยอะ <laughs> เกลี้ยงแล้วพี่น้อง เหลือลูกสุกทีหลังเนี่ย กินหมูมันหลายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินหมูกระดูกเด้ง ยังดีที่พอได้เล็ม เอาถังลงมาคนละใบเอง ถ้าคนบ้านเขาเก็บไปกินมันจะเหลือให้เราเก็บแบบนี้แหละ ถ้าเก็บไปขายแบบพวกยายสนนี่ เกลี้ยงพี่น้องเอ้ย ได้นิดหน่อย ตรงนี้เขาเหลือไว้ให้เล็มอยู่พี่น้อง มาเล็มเอาเด้อวันนี้เด้อ ดูหลายคลิปดกๆแล้ว หัดกินเดนเขามั่งยายสน ไปเสยเอาแต่หัวน้ำก่อนเขาหลาย กำตามสนอง คลิปนี้กำตามสนองเด้อพี่น้องเด้อ เก็บทุกป่าไม่เคยเก็บเดนใครไง ดีนะที่คว้าหมวกมุ้งใส่รถมา คุณตาว่าฝนจะตก ไม่ต้องเอาอะไรไปยายสนไม่เชื่อดอกจ้ะ ขับรถผ่านก็สงสัย ได้คนละถังก็ได้ค่าน้ำมันรถเนาะ มาเด้อตักนำกันพี่น้อง มาเล็มนำกันวันนี้ ได้อยู่นี่ พอได้เล็ม พอได้เล็ม ถ้าเบอร์รี่ปลายฤดูแล้วมีพอได้เก็บแบบนี้ก็ถือว่าโอเคได้จ้ะ เพราะว่าคนเก็บเยอะไง เหนือฟ้ายังมีฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่เขาเก็บมากินมันไม่ได้เกลี้ยงหรอกจ้ะมันก็เหลือให้เราเก็บอยู่นั่นแหละ ก็จะเสยเอาแต่ลูกใหญ่ๆดอนดกๆแค่นั้นเอง โอ้ยงามอยู่พี่น้อง ไม่มีข่วนติด ก็ถือว่าสวยแล้วจ้ะ นะลูกงามๆอยู่ ดกก็ว่าดกพอได้เล็มก็เพราะว่า พอได้เล็มเด้อพี่น้องเด้อ ได้เล็มเอา นะเขาจะเก็บไปไม่เกลี้ยงดอกจ้ะ เดี๋ยวตักต่อ ระวังยุงกัดเด้อพี่น้องเด้อนี่ตอมเต็มอยู่นี่ ยุงอยากเข้ากล้อง เข้าไปในกล้องด้วย On vähän, mutta saa poimii. ตาถามว่า มีไหม มันก็พอมีได้เล็ม เดินไปแต่ละดอน อ่อนวะ Onko siellä työjä jo metsän?
Kyllä se on tuo. On niin paljon jälkiä sun perään.
Joo, tähän on. 2–3 viikkoa jo. Joo, jonkun verran. Jonkun verran on tää. Kato tuolla aika paljon, papa, ihan musta harja.
Kannattaako mennä tuonne tielle päin?
Ei tarvitse tähän reunaan tähän. Koska se kypsää ihan myöhässä tähän. Joo, joku poimi on, kun kypsää aikaisemmin. Tuolla iso kasa.
Missä?
Näkeekö? Joo. นู่นกอบักใหญ่หนึ่งลูกเต็มเลย
Niin on.
On tää.
ย่อ คุณตามองไม่เห็นดอกไม้ จะเหยียบลูกมันเป็นกองอยู่ กอหนึ่งเต็มๆเลย มาแล้วระวังรถแมคโครตักเอาเด้อพี่น้องเด้อนั่น คุณตาเอาแมคโครมาแล้วนั่น อ๋อ ตักแมคโครสินุ่น ดูรถแมคโครคุณตา ไปไป ยัดจ้ะ Tuolla aika paljon, papa.
Missä?
ดูในดงนี้ในดอนนี้ใน เพราะว่าตรงนี้มันชุ่มแล้วมันเป็นทีหลังเขา พวกเราจะหาเบอร์รี่แบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า บอกหลายๆคลิปนั่นแหละ ถ้าไม่รู้สังเกตก็จะไม่ได้ ทำไมถึงต้องมาหาตรงนี้ คนที่เขามาตักก่อนน่ะ ลูกมันเป็นทีหลัง พอมันเป็นทีหลังมันจะเหลือให้เราเก็บไง ตอนเขาเก็บอะเริ่มต้นมันยังดิบอยู่เขาเอาไปไม่ได้ เราก็ต้องมาตักเอาทีหลังแบบนี้ เราต้องสังเกตป่าให้เป็นจ้ะ ไม่งั้นไม่ได้เบอร์รี่ ถ้าจะเดินแบบตรงไหนที่ว่าโคกๆเขินๆไปอย่างกันนั้นน่ะ ถึงว่าจะมีต้นเบอร์รี่สวยงาม แต่ก็สมบูรณ์ที่สุดมันดกอยู่ แต่เขาเอาไปกินหมดแล้วจ้ะ เราก็ต้องมาหาที่ว่ามันเป็นมากแบบนี้ เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะ ช่วงเริ่มต้นเขาเอาไปไม่ได้ มันดิบนั่นเองจ้ะ นะมันก็พอมีลูกอยู่เนี่ย อุ้ยดอกไม้ เครืออันนี้ติดขึ้นมา ถ้าตักมือเดียวมันจะเป็นแบบนี้ จะตักยาก เดี๋ยวไปตั้งกล้องใส่ตรงนู้นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เยอะอยู่จ้ะ ได้สักลิตร2 ลิตรก็ยังดี อ้าวกิ่งไม้เกาะขาไปไม่รอด โอ้หลายลูกอยู่พี่น้องเอ้ย เราเก็บอยู่ป่าหนึ่งยังไม่หมดจ้ะ เบอร์รี่ยังเหลือเต็มป่าอยู่ วันนี้เรามาธุระเราแวะมาดูเฉยๆ ขับมาผ่านก็เลยกันสงสัยพี่น้อง ปีนึงก็ขอให้ได้มาเยี่ยมมาหยามมันนะ ตรงนู้นมีอยู่ นี่นะเขาเหลือไว้ให้อยู่ อุ้ย ยิ่งถนอมอยู่หมวก ยายสนจะขาด Joskus löytyy iso marja, papa.
Mitä?
Joskus löytyy aika paljon. Valmatas ป่านี่ ถ้ามาแต่แรกๆเลยคือจะดกกองดินเลยแหละพี่น้องเอ้ย ป่ามันสมบูรณ์ แต่เราก็เพลินเอาใกล้บ้านก่อน ก็ถึงว่าก็ทำใจรู้ป่าเยอะ คนก็เก็บเยอะ แบ่งกันทำมาหากิน ถ้าแถวบ้านไม่มีจริงๆอ่ะพอเกสรถึงจะวิ่งมาทางนี้ได้จ้ะเด้อ มันไม่ใช่ว่าจะดกทุกปี ปีไหนแถวบ้านไม่ดกก็วิ่งมานี่มันหลัก มันไม่คุ้มค่าน้ำมันถ้ามาไกลแบบนี้ อุ้ย ไม่ได้เอาถุงมือมาเด้อพี่น้องเด้อ ลืมเลยบ้าน ไม่ได้ตั้งใจมาอย่างที่บอกนั่นแหละ รอเห็ดแดงก็รอ ถ้าเลยยามแล้วก็เลยจะไม่ได้กินเห็ดแดงพี่น้องเอ้ย เนี่ย มันแรงมากปีนี้เห็ดก็เลยไม่มี ตอนอยู่บนรถน่ะเหมือนก็ไม่มียุงเนี่ย สายลอยเขาเก็บมือเอา เหลือเต็มอยู่นี่ Valma tässä kohdalla joku käsi poimii. Se jää paljon marjaa. นี่ รอยเขาเก็บมือเอามันก็เหลือจ้ะ คุณตาอยู่ข้างหลังยายสนนนเด้อ Joku käsi poimii. Sitten jää marjaa. Päivä kaikille.
มันขับรถเข้าได้เด้อพี่น้องก็เข้าไปได้ นู่นได้เมื่อปีที่แล้วพอแกสนขับเข้าไปอยู่แต่ทีนี้ตอนนี้ เขาเอาไม้ไปขวาง มันเป็นที่ห้ามเข้าเขาเอาไม้ไปขวางเอาไว้ แต่ยายสนรู้ทางอ้อมไงก็เลยลัดมา ถึงบอกว่ามาจะรู้ที่ทางลัดทางโคกทางไหนก็มามันได้แล้วจ้ะ เขาไม่ให้เข้ามาป่าลึกเราก็อ้อมมา ลัดตีนเขามานะเขาเหลือไว้ให้อยู่ พอได้ตักอยู่จ้ะ ป่ายังอยู่ที่เดิมอยู่ ต้นนี้ดกอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนู้นมีเยอะอยู่จ้ะ ถึงบอกว่าไม่มีประสบการณ์การหาจริงๆจะไม่ได้เจอเบอร์รี่เด้อจ้ะเด้อ เก็บไปเรื่อยๆ อุ้ยตรงนู้นเป็นกองเลยพี่น้อง ดำเมียงอยู่ตรงนู้น ถึงจะมาเล็มทีหลังเขาก็ยังหมานเด้อจ้ะเด้อ เราจะฟุกเป็นบางดอนฟุกเป็นบางที่เด้อ เดี๋ยวเล่าสู่ฟังทำไมถึงบอกว่าฟุกเป็นบางดอนฟุกเป็นบางที่ เก็บกันไปเรื่อยๆจ้ะ เนี่ย หากินหมานก็หมานอยู่นั่นแหละจ้ะ ชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจะได้รู้ ทำไมถึงบอกว่าจะได้รู้ มันไม่ได้ฟุกทั้งป่าเด้อจ้ะ ที่ได้อยู่นี่เพราะว่า สังเกตป่าเป็นไงจ๊ะ ตรงอื่นเขาเก็บหมดแล้ว เดี๋ยวพาเดินไปดูเด้อ เก็บไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆ จะได้รู้ความยากง่ายของการหาเบอร์รี่ ตรงนี้เพียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ๊ยหากินหมานอยู่ตัวนี้ นะได้เยอะ เดี๋ยวไปใส่มาจากทางนี้ มันไอ้สุกเริ่มต้นเขาเอาไปไม่ได้เฉยๆมันถึงเหลือจ้ะ อันนี้ขนาดนี้ยัง บางลูกยังไอ้ดิบอยู่เลย สุกยังไม่หมดทุกลูก มีงูปะเนาะ ย่านอยู่เด้อตากระเพิกนี่ มองไปบางลูกยังดิบอยู่พี่น้อง นั่นแหละมันถึงเหลือว่าให้เราเก็บ เดี๋ยวเดินไปดูโคกๆจะมีไหม ลูกใหญ่ๆ บางอันก็ลูกยังม่วงอยู่ก็มีแต่มันมาไกลแล้วเก็บไปเถอะ เอาไปกินเองก็ได้ มาชิมดูมันหวานอยู่จ้ะ ลูกเป็นกองอยู่ตรงนั้นเดินหนีมานี่ มันดิบเกินจ้ะ โอ้โห หล่นตะคุบหัวต่อนะ นั่นสิ มิตา
Minä kierrän tuosta lenkiä, jos ei näe mitään enemmän, niin minä lähden.
<laughs> โอเค
Tuossa on yleensä tuolla puolella ollut.
เยอะ คุณตาแกอยากรู้อยากเห็นเพราะว่าป่านี้มันกว้างเพราะว่าเราเคยมาทุกปีแล้วทีนี้แกบอกว่า ฉันสงสัยให้ฉันเดินให้หายสงสัยเลยฉันจะเดินอ้อมไปทางนู้นว่างั้น มันก็จะมีแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่ามันเจ็บลากล่าแล้วเนาะ เก็บกันมาเป็นเดือนแล้ว คนอื่นเขาเก็บมาเดือนกว่าแล้ว พอแกสน เก็บทีหลังเขาได้ซ้ำไป มัวแต่รอให้มันสุกๆ อุ้ยเสียดายป่าตรงเมื่อกี้นี่พี่น้องจ๊ะ ลูกมันยังม่วงอยู่มันเอาไม่ได้ เอาไปก็ต้องไปคัดทิ้งอีกถ้าไม่งั้นก็เอาไปกินเอง เดี๋ยวไปให้คุณตาต้มเต้าส่วนให้กินเลือกออกเนี่ยมันจะลูกสีเนี่ยอันนี้หมายถึงมันดิบเด้อ นะมันยังไม่สุกดีจ้ะ แบกมุงใส่ปากก่อน เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ถึงมันจะดิบแต่มันหวานอยู่มันเขาเรียกว่ามันอิ่มน้ำจ้ะ แต่เราว่าเราไปส่งลูกค้ามันส่งไม่ได้จ้ะ สีมันฟ้องอะจ้ะ ไปต่อจ้ะ นะลูกเป็นกองอยู่ จะแหวกหาเอาต้นไหนที่ว่ามัน สุกดีถึงจะเอาเสียดาย อันนี้ดิบเต็มต้นเชล่ากาเวียล่ะ มันยังดิบอยู่ Se ohjaa se ei vielä kypsä. ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายจ้ะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลแบบนี้แหละ เก็บผักหาปลาหาเบอร์รี่เก็บเห็ดจ้ะ หาปลากระหมานเด้อพี่น้องเด้อ สองตายายเนี่ย อุ๊ยกอนี่ไหม พิจารณาก่อนเอาได้อยู่จ้ะ เสียดายเสียดาย สำหรับคลิปนี้เราก็มาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมด้วยค่ะเด้อทุกคลิปทุกวิดีโอ แต่ละป่าพวกยายสนไปเก็บน่ะ มีแต่ไปเก็บก่อนเขาแต่ว่าป่าอื่นที่ทำไมถึงไปเก็บก่อนเขาคนไม่รู้ป่าไงค่ะ คนเข้าไม่ถึงเราถึงได้ แล้วก็ลำบากไหมลำบากมากๆ กว่าเราจะไปเจอป่าที่ว่าเหมือนยายสนถ่ายทำมาให้ชมสำหรับพี่น้องเคยเข้ามาประจำเคยดูประจำเด้อจากพี่ๆน้องๆจ๋าก็อาจจะเห็น แต่สำหรับคนเข้ามาใหม่ก็ฝากเข้าชมด้วยค่ะว่าการลำบากหาเบอร์รี่มันลำบากขนาดไหนเด้อค่ะเด้อโอเคค่ะ คลิปนี้มันจะยาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี